ความแข็งแกร่ง 59 ความแม่นยำ
59 นะเว้ย
59
ใส่59นะไม่ธรรมดา59
skill ติดตัวมีความแม่นยำ อยู่กับผม
เพิ่งโดนทิ้ง
โรนัลโดผมจะพาทุกคนมาเป็นนักเตะ
เพิ่งโดนทิ้ง
ในตำนานเหมือนกับผมแต่ขั้นแรกเราดูสถานะของแต่ละคนก่อนเลย <coughs> นี่
ความรัก
หน้าเหมือนแค่ไหนตัดภาพมาดูที่หน้าระหว่างโรนัลโดกับหน้าผมนี่โคตรเหมือน นะพ่อมึงเหรอ
พ่อมึงใจจัด
ดูที่คนแรกชื่อน้องเบนเบนชื่อเบนอายุ13ชายแท้สถานะซูมที่สถานะดิ
อ่ะซูมซูม
เอาเหี้ย เพิ่งโดนทิ้ง การยิง49การส่ง48ความเร็ว50ทักษะ10ความแข็งแกร่ง19และความแม่นยำ29 skill ติดตัว เล่นท่ามั่วบาดเจ็บง่ายประวัติ เดียวการ์ตูนฟุตบอลแล้วอยากเตะบอลเลยมาสมัครเข้ามีน้องโตอ้วนแถมเป็นเกย์ส่วนตัวเองเป็นชายแท้ 100% มั้ง ไปคนต่อไป
ไอ้เหี้ย
ชื่อกันอายุ14เพศชายแท้สถานะความรักโสดนะจ๊ะ นี่จีบได้เดี๋ยวขึ้น IG กับ Facebook ให้เลยนี่
โอ้โห
การยิง39การส่ง55ความเร็ว60ทักษะ9ความแข็งแกร่ง19ความแม่นยำ9 29
เดี๋ยวดูกูนะเดี๋ยวดูกู
สถา skill ติดตัวบาดเจ็บง่ายหลบหลีกเก่ง
เหี้ย เอาขาด้วยสัตว์
ประวัติ ตากล้องมือดีและ
เอา ดับ
เอาอีก
ตากล้องมือดีและมือกลองของโรงเรียนอดีตเคยโดนผู้ชาย
ดับดับดับ
ไอ้เหี้ย
ที่ชื่อโอ๊ตหลอกไปเอาตูดในห้องน้ำแต่รอดกลับมาได้ด้วยวิชากังฟู
ไอ้บอยบอยเดี๋ยวมึงเอารูปกูมาจากไหน
หน้าโปรไฟล์ไลน์มึงอะ
โดนจนส้วมแตกอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวทิ้งไลน์ด้วย
ใครบอก ปีนี้กู15นะ
ก็เดี๋ยวกูก็14 ตอนเนี้ย
โอ้ช่างมันช่างมันปั๊บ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 
ยังไม่ขึ้นม.3 ไง
โดนข่มขืนจนส้วมแตกอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ต่อไปชื่อแชมป์อายุ14 สถานะเพศชายแท้
เฮีย
สถานะความรักมีแฟนแล้วนะจ๊ะ
นะกูชายแท้
มีรูปคู่ด้วย
เอ้
การยิง59การส่ง55ความเร็ว 60 ทักษะ59ความแข็งแกร่ง59
ถ่ายหน้าเรียให้
59 นะเว้ย
ความแม่นยำ 59
ใส่59นะไม่ธรรมดา59
skill ติดตัวมีความแม่นยำสูงทนทานและหลบหลีกเก่งประวัติมีแฟนแล้วสถานะเป็นนักบอลการพัฒนาดี
เวสัตว์
นี่เป็นคนหัวหมอย มือเป็นนักบอลมือสมัครเล่นใกล้เข้าถึงชุดกลางแล้วนี่
นี่เหี้ย
เดี๋ยวดูกูนะ
แล้วก็ใกล้เข้าสู่ชุดใหญ่แล้ว
เฮ้ย
เป็นคนฟันเหลือง
อ้าว
ฟันค่อนข้างเหลืองนิดหน่อยฟันห่างนิดนึงส่วนตัวแล้วเป็นคนหัวหมอยหัวหยิก คนต่อไป
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
แฟมอายุ
โอ้โหถ่ายสดๆเลย
14 เพศชายประวัติอดีตนักเพาะกายกิ่งไม้แห้ง
โอ้ย
ฉายา
จริงเหรอเพื่อน
ปีเตอร์เข่าไม่ใช่ปีเตอร์เขา นักเตะบอล เคยเตะบอลไปโดนสายไฟหลุดนี่ สถานะความรักโสด การยิง 59 การส่ง 45 ความเร็ว 60 ทักษะ 19 ความแข็งแกร่ง 19 ความแม่นยำ 9 skill ติดตัวอ่อนแอหลบหลีกไม่ได้ข้อดีมีหลักๆคือประกบเก่งเตะสูงได้แต่อย่าให้ได้เตะเลยเดี๋ยวเข้าบ้านเขา จะสร้างความบรรลัยด้วยดูเดี๋ยวสร้างความบรรลัย ไปต่อไป
ไอ้
โตโต้นี่
อีน้อยใจ
กิมีไมโบจีเอ้ย love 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 โตเจลีโบจี กิมีไมโบจี
โอ้ยเหี้ยดิสัส
อ่ะโตโต้อายุ14สถานะเพศเกย์แท้ สถานะความรักเป็นเกย์โสดนะจ๊ะสนใจผู้ชายกล้ามโตๆการยิง 29 การส่ง 25 ความเร็ว 40 ทักษะ 19 ความแข็งแกร่ง 19 ความแม่นยำ 9 เหมือนกัน skill ติดตัวอ่อนแอหลบหลีกไม่ได้ความเร็วไม่มีแต่มีข้อดีหลักๆคือประกบเก่งประวัติเกย์ตัวจริงราชาเกย์เคยเอากับเบนซ์และเคยตุ๋ยตูดเบนซ์ เป็นคนทำเล็กขยันต่อย อ่ะเดี๋ยวทำการเดี๋ยวตอนตัดต่ออ่ะ เดี๋ยวผมทำการขึ้นสไลด์ให้ทุกคนดูมาหนึ่งระหว่างนี้ทุกคนเงียบประมาณสัก20วิอ่ะทุกคนนับเพื่อนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 9 20อ่ะแล้วตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นสถานะของเกย์คนนี้ไปแล้วแล้วไปแล้ว
8 9 11 12 28 30 36 38 20
เดี๋ยวตอนนี้ระหว่างนั้นเราจะมาฝึกอย่างอื่นกันก่อนเพราะตอนนี้อ่ะกล้องหันไปทางนู้น ฝนมันตกฝนไม่เป็นใจให้เลย ก็เดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวหันกล้องกลับมา เดี๋ยวระหว่างนั้นเราจะมาแนะนำทุกคนแล้วก็ ทำการพากย์เสียง ของแต่ละคนว่าทุกคนมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง มา คัด